ญฮะ
ผมมีคำถามสั้นๆเฉยๆครับความจริงก็ได้ยินคุณชินวรพูดถึงจุดยืนเรื่องการสนับสนุนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับพูดถึงการเห็นด้วยกับการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายก เห็นด้วยกับการทำตามมาตรฐานประชาธิปไตยสากลที่เคารพเสียงประชาชน แต่ผมไปย้อนดูประวัติการลงมติครับ ตอนที่มีการลงมติ ตอนที่มีการลงมตินะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปี 2563 นะครับ มี 7 ร่างเสนอเข้าสู่สภานะครับ ร่างหนึ่งนะครับ ฉบับที่ 4 นะครับ คือการเสนอให้มีการยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายก ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ มีสสอยู่ทั้งหมด 51 คนนะครับ เห็นชอบแค่ 3 คน งดออกเสียง 46 คน แล้วก็ไม่เห็นชอบ 2 คน ก็เลยอยากจะถามว่าทำไมตอนนั้นถึงไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกอำนาจสวเลือกนายกอะครับ
ตอนนั้นกับตอนนี้เชิญท่านครับ
ผมคิดว่าคุณไอติมกับผมนี่เป็นกรรมาธิการรัฐธรรมนูญด้วยกันนะครับ เราเสนอร่างมาทั้งหมด 8 ร่างนะครับ
ผมไม่ได้เป็นกรรมาธิการรัฐธรรมนูญครับ
เสนอในนามภาคประชาชนครับ